来い。剣士になりたいっていうのはお前か。おう。
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Samurai Shodown นะครับผม ก็เป็นเพิ่งเปิดวันนี้เลยนะครับ ตอน 10 โมงเนาะวันที่ 26 10 โมง ก็เดี๋ยวมาดูอาชีพกันก่อนเลยนะครับผม อันแรกก็ที่ผมเปิดอยู่ในนี้นะครับ ที่เป็นหน้าจอหลักเลยตอนเข้าเกมมาก็จะเป็นของ Samurai นะครับผม ก็จะมี 3 คลาสนะครับ Samurai มี Swordsman นะครับ Warrior นะครับ แล้วก็จะเป็น Berserker เหมือนใช้2ดาบนะอันนี้ อันแรกนะครับ อันนี้จะเป็นธนูนะครับผม
遊侠として自由と平和を守らなければならん。
จะมี Archer กับ Hunter นะครับ
それが俺たちの使命だ。
อันนี้น่าจะเป็นท่าไม่ตายหรือเปล่านะครับ ที่เขาให้ดูเป็นเหมือน skill นะครับ น่าจะเป็นท่าไม่ตายเนาะ แล้วก็
頑張って。
จะมีนักเวทนะครับผม
君はイケてるから、きっとモテるよ。
นักเวทก็จะมี3คลาสเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นน่าจะเป็น skill ultimate skill ulti นะ ให้ดู ก็ประมาณนี้นะครับ skill โอเค ต่อมาก็จะเป็นอาชีพนินจานะครับ
覚えておくんだ。表に出ようが出まいが、
ก็ เหมือนจะเลือกเพศไม่ได้นะเหมือนมันจะล็อกเพศมาเลยนะ
自分の信念は守らなければ。
นี่ก็จะเป็น assassin นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคาถาอัญเชิญ เท่ไปอีกแบบนะครับ นินจา โอเค ก็ต้องเล่นตัว Samurai อยู่แล้วนะครับ
来い。
โอเค
剣士になりたいっていうのはお前か。
อันนี้ก็เพิ่งสร้างตัวเลยนะครับ
おう。
เดี๋ยวเพิ่งเล่นเหมือนกันเนาะ ก็ยังไม่รู้ว่ารูปแบบเกมเป็นยังไง เราเข้าไปลองกันเลยดีกว่า เดี๋ยวขอใส่ชื่อสักครู่นะ ก็เหมือนชื่อช่องเลยแล้วกันนะ Ultimate นะ โอเค Ultimate ไป
やっと起きたか。
ข้ามเลยนะ
長い眠りだった。
ขี้เกียจดู เอาเป็น 3D แล้วกันนะครับ โอเค เริ่มมาก็ เป็น Samurai ธรรมดาเหมือนกันหมดนะ ใส่ว่ามันจะมีการเปลี่ยนคลาสที่หลังแน่เลยนะครับ ก็น่าจะเล่นไปสักพักแล้วก็น่าจะได้เลือกคลาสเนาะ จะมี3คลาสให้เลือกนะ ที่ดูมาแรกๆ เดี๋ยวเราไปทำ quest ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคนะ ก็จะข้ามไปเลยนะครับผม เดี๋ยวขอดูเรื่องกราฟิกก่อนนะมันปรับ สักครู่นะครับFull HD เลยได้ไหม แล้วก็มี frame rate ไหม30 60 frame rate โอเคสวยขึ้นมาหน่อย โอเคนะภาพก็ดูลื่นขึ้นมานะ โอเค ก็ quest ได้ให้เราไปตะลุยด่านตามเรื่องเนาะก็ลองไปเล่นดู อยากขอไปใน แอปที่รบกวนด้วยนะ
調子に乗るなこら。覚悟しろ。
かかってこい。
รอไปก่อนนะ ก็ภาพสวยดีนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ เวลานอนแล้วมันซ้ำไม่ได้นะ โอเค มีระเบิดความโกรธ อันนี้ผมสร้างตัวละครอยู่เซิร์ฟเวอร์1นะขอบอกเพื่อนๆก่อนเผื่อใครจะมาเล่นกับผมก็เป็นเซิร์ฟเวอร์1นะครับ เดี๋ยวขอปรับเสียงสักครู่นะครับมันจะดังไปหรือเปล่า ประมาณนี้น่าจะโอเค
邪魔するやつはドイツだ。
มา มาดิ ล้มมันซ้ำไม่ได้นะ แป๊บ ก็คร่าวๆก็มีประมาณนี้นะ โอเค แต่เกมนี้มีเอกลักษณ์ดีนะเป็นแบบสไตล์ซามูไรเนาะ ใช้ได้ใช้ได้อ่ะให้เลือกของเหรอ โอเคเลือกได้2อันนะ อ่ะก็น่าเล่นดีนะครับภาพสวยด้วยใช้ได้ใช้ได้มีเอกลักษณ์ ไปดู skill มา อ๋อนี่ไงนี่คลาส เราน่าจะได้มาเลือกตอนหลังหรือเปล่าเดี๋ยวดูกัน อันนี้จะเป็นตัวทดลองเล่นเลยนะถ้าใครเข้าเกมมาเนี่ยมันจะให้เล่นตัวของซามูไรคลาสนี้ก่อนเลยนะให้เราลอง skill ไปเล่นพวกเนี้ย เดี๋ยวบอกไปก่อนนะเพราะว่าตอนผมเข้ามาเนี่ยมาเล่นผ่านมาแล้วมันจะมาสร้างตัวเนาะแล้วค่อยมาอัดตอนสร้างตัว อันนี้จะเป็นอาชีพเนาะ ลองดูไปก่อนนะครับ โอ้อันนี้ใช้ได้ เท่ดีครับ มี skill ดูดด้วย อ๋อนี่เป็น ultimate เนาะโอเค อันนี้เป็น berserker นะ อ่ะ มาดูแค่ประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวไปทำ quest เลยดีกว่า นี่ใส่ได้เลยไหมเนี่ย อ่ะ ขอใส่อุปกรณ์สักครู่ ใช้ได้สวย ทำภาพมาเนี่ยผมว่ามัน
大変よ。
ก็สวยแต่ว่าก็
商人たちが襲われた。
ยังไม่เท่าพวก
今行きます。
อะไรนะ Black Desert นะ พวก Black Desert มันจะแบบอลังกว่านี้นะ อันนี้จะเป็นแบบ เหมือนกับมันแต่งหน้าแต่งตาไม่ได้นะ แต่มันจะมีแฟชั่นในเกมนี้ที่ผมรู้มาเนาะ คือมันจะมีแฟชั่นอะที่สามารถแต่งตัวได้ เปลี่ยนรูปลักษณ์ได้ แต่ status พื้นฐานเลยเนี่ย มันยังมาเป็นแบบนี้อยู่นะ เดี๋ยวก็ลองคร่าวๆไปก่อนเนาะ อ๋อ จะเป็นด่านแบบนี้เลยนะ ก็คือเล่นตะลุยด่านไปเลย ก็เดี๋ยวก็ไปตะลุยสัก3ด่านก่อนแล้วกันนะ เป็นการแบบ test เกมนะครับ ก็เพิ่งเปิดให้ลองเล่นเนาะ ก็ ถามว่าน่าเล่นไหมก็ ผมก็อาจจะเล่นอยู่นะครับ ก็น่าเล่นอยู่ โอเคเลย ต้องบังคับเองละ เดี๋ยวสักครู่นะ มันล้มมันซ้ำไม่ได้นะ น่าจะซ้ำได้นะ มันทำให้ขาดตอนอะเวลาการแบบการฟันกันอะไรพวกเนี้ย โอเค เก็บ มีอาการกระตุกนิดนึงนะ ต้องขออภัยด้วย โอเค น่าจะมี skill เหมือน Atomic นะ ฟันเร็วๆ จุ๊บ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  <laughs> แบบอารมณ์เหมือน Atomic อะไรเงี้ย โอเค มา
俺の強さを見ただろ。
ขอข้าม cutscene เลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากดูก็ ตอนเล่นก็เปิดดูได้นะครับ แต่ผมไม่ค่อยสนใจในเรื่องเท่าไหร่นะ เล่นเอามันอย่างเดียว แรกๆก็จะง่ายนะครับ ไม่ต้องคิดมากครับ ทุกเกม
まさか。
โอเค จบไป คมเขี้ยว มันจะเป็น quest นะครับ เหมือนจะลุยไปแล้วก็พอเราถึงขีดที่มันแบบ กำหนดมันก็จะให้นะ เป็นการเล่นเนื้อเรื่องหรืออะไรพวกนี้นะ ก็เป็นภารกิจเริ่มเกมเนาะ ก็ น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะเกมนี้ ภาพสวย ภาพสวยนะครับ กราฟิกก็ ใช้ได้นะครับ จะเป็นการเล่นแบบตะลุยด่านส่วนใหญ่เนาะ มันจะไม่ใช่แบบเป็น Open World เนาะ ที่แบบว่าวิ่งตีแบบตามพื้นที่อะไรอย่างงี้เนาะ ก็จะเล่นแบบตะลุยตามด่านตามด่านไปเนาะ เดี๋ยวขอดูพวกกิจกรรมก่อนนะ โอ้โห เพิ่งแบบเปิดเซิร์ฟมาแค่แบบแป๊บเดียว <laughs> พลังมันล่อไป 4,400 แล้ว มันก็จะมี สอนการเปิดใช้ skill นะ อ๋อ เฮ้ย เท่อยู่ ก็ใส่ skill ก็เดี๋ยวไปเล่นอีก quest หนึ่งแล้วกัน อันนี้เป็นอะไร ใส่ไปเลยไม่ต้องคิดเยอะ แรกๆมันก็จะสอนเราเล่นนะ แต่ว่าส่วนใหญ่เล่นเกมมาหลายๆเกมมันก็ไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าเกมนี้คือเอกลักษณ์เลยนะ ที่ไม่เหมือนพวก Black Desert หรือว่าพวกไอ้ V4 นะ ก็คือมันเป็นสไตล์ Samurai เนาะ <laughs> ก็เป็นแบบแต่งนงแต่งหน้าอะไรไม่ได้นะ แต่มันจะมีแค่ skin เสื้อผ้าเฉยนะ ลองดูเลย มา โอเคครับ ultimate มา จัดไป นี่ครับ ทำไมมันไม่สวน มาสิ มาดิ มา โอ้โห ปิดยังสวย ก็ พอได้นะ สนุกอยู่นะ เห็นไหมพอเราเล่นแบบเหมือนกับ เล่นในเรื่องเนาะพอเล่นไปเรื่อยๆจนแบบหลอดมันเต็มอ่ะมันก็จะมีของรางวัลให้เนาะ ก็จะไม่ค่อยรู้นะครับว่าของรางวัลมันมีอะไรบ้างนะ มันใช้ทำอะไรพวกนี้ เดี๋ยวก็มารีวิวประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวถ้า เล่นไปสักพักหนึ่งมีอะไรน่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังเนาะ ก็เพื่อนๆคนไหนที่อยากเล่นเนี่ยแนะนำก็มาเล่นเซิร์ฟหนึ่งกับผมได้นะครับ ก็มาเล่นตั้งแต่มันเพิ่งเปิดเลยเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็ถ้าเพื่อนๆชอบเกมนี้นะครับผมก็ ฝากคอมเมนต์แล้วกันนะครับผมก็จะมาทำต่อให้นะครับแล้วก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ